สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์ จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ก็เสนอเป็นวลีอีกนะครับ เป็น Children's Online Privacy Protection Act นะครับ เป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กออนไลน์นะครับ กฎหมายนี้นะครับเรียกชื่อย่อตามตัวภาษาอังกฤษก็คือ COPPA นะครับ COPPA นะครับ มีผลใช้บังคับตั้งแต่ 21 เมษายน 2543 นะครับ แล้วก็ลงนามโดยอดีตประธานาธิบดีบิล คลินตันนะครับ สาระสำคัญของ COPPA นะครับกำหนดให้ผู้ใช้บริการเว็บไซต์ และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตต้องมีการขึ้นประกาศนโยบาย ว่าโดยการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเด็ก ว่าการจัดเก็บการใช้และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กนั้นจะทำอย่างไรนะครับ แล้วก็การจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กนะครับ รวมถึงการใช้และการเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นนะครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ผู้ปกครองเสียก่อน และที่สำคัญผู้ให้บริการเว็บไซต์ต้องรับผิดชอบในการปกป้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยให้กับเด็กนะครับ ผู้ประกอบการเว็บไซต์และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถขอความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ในการจัดเก็บการใช้และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเด็ก ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ผ่านจดหมายผ่านโทรสาร แต่ว่าผ่านอีเมลที่ใช้ลายเซ็นดิจิทัลคงจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ผ่านอีเมลที่ใช้รหัสส่วนตัวหรือรหัสผ่าน ผ่านโทรศัพท์เก็บเงินปลายทาง ผ่านการตรวจสอบบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ตามกฎหมาย COPPA นะครับเด็กหมายถึงผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี โดยข้อมูลสำคัญก็คือชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์บัญชีอีเมล หมายเลขประกันสังคมเป็นต้นนะครับ การเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กตามกฎหมาย COPPA นะครับครอบคลุมตั้งแต่การให้เด็กกรอกข้อมูลทางเว็บไซต์ การจัดเก็บข้อมูลผ่านห้องสนทนา การจัดเก็บข้อมูลผ่านกระดานข่าวสาธารณะ การจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของโปรแกรมคุกกี้เป็นต้นนะครับ กฎหมาย COPPA นะครับกำหนดให้ผู้ประกอบการเว็บไซต์และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ต้องประกาศนโยบายการจัดเก็บข้อมูลของเด็ก การใช้และการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะครับ ว่าจะทำอย่างไรโดยการประกาศนั้นต้องประกาศให้เห็นชัดเจนโดดเด่นเลยนะครับ นอกจากนี้ในประกาศนโยบายการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กนั้นนะครับ จะต้องให้รายละเอียดเกี่ยวกับประเภทข้อมูลที่จัดเก็บ การนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้อย่างไรบ้าง รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นแก่บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือต่อสาธารณชนหรือไม่อย่างไรนะครับ กฎหมาย COPPA นะครับกำหนดให้พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถเข้าไปตรวจสอบ หรือลบข้อมูลส่วนบุคคลของบุตรหลานของตนที่เก็บเอาไว้ในเว็บต่างๆ ได้ด้วยนะครับ กฎหมาย COPPA นะครับห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการเว็บไซต์ และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต สร้างเงื่อนไขเพื่อประโยชน์ในการขอข้อมูลส่วนบุคคลจากเด็กนะครับ เช่นการใช้เกมดึงดูดใจให้เด็กกรอกข้อมูลส่วนบุคคลก่อนเข้าไปเล่น การเสนอรางวัลให้เด็กเพื่อแลกกับการกรอกข้อมูลเป็นต้น แต่ต้องใช้กิจกรรมที่สมเหตุสมผลนะครับ สำหรับผู้ประกอบการเว็บไซต์หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ต้องการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเด็ก เพื่อประโยชน์ในการทำตลาดเชิงพาณิชย์นะครับ ก็สามารถขอความยินยอมโดยตรงจากพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับ ขั้นตอนเพื่อจะทำให้แน่ใจว่าพ่อแม่ผู้ปกครองตัวจริงเป็นคนให้ความยินยอมนะครับ ก็ต้องส่งอีเมลไปยืนยันกับพ่อแม่ผู้ปกครอง โทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ผู้ปกครองโดยตรง ส่งจดหมายไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นต้นนะครับ แม้ว่ากฎหมาย COPPA นะครับของรัฐบาลอเมริกันเนี่ยจะกำหนดให้เว็บไซต์ต่างชาติต้องปฏิบัติตามกฎหมาย COPPA ด้วยนะครับ แต่ในกรณีที่เว็บไซต์ต่างชาติให้บริการกับเด็กในสหรัฐอเมริกา หรือทราบว่ามีการเก็บข้อมูลจากเด็กในสหรัฐอเมริกาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ทราบความหมายของวลีว่า Children Online Privacy Protection Act หรือ COPPA หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กกันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ